ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีคำถามนะฮะที่ถามมาในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ ผู้รักษากฎหมายนะครับว่า ในกรณีที่เราถ่ายคลิปตำรวจเข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับ อยากให้รู้ไว้ครับต้องดูคลิปนี้ครับ แล้วถ่ายคลิปตำรวจที่มาตรวจค้นเราไม่ผิดนะครับเพราะการค้นรถนั้น จะทำได้ต่อเมื่อจะต้องมีเหตุสงสัยตามสมควรนะครับหากเราถูกค้นเราย่อมมีสิทธิ์ถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าเราถูกสงสัยตามสมควรหรือไม่ เราสามารถถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานได้นะครับเผื่อไว้ในกรณีโดนตำรวจกลั่นแกล้งก็จะมีพยานหลักฐานไว้ยันได้ด้วยไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ โทษทีนะเป็นการละเมิดสิทธิ์ของตำรวจแต่อย่างใดเพราะเรารักษาสิทธิของตนเอง และการที่ตำรวจตรวจค้นได้นั้นผู้ที่ต้อง ตรวจค้นได้นะต้องยศร้อยตำรวจตรีขึ้นไปสังเกตที่บ่าต้องมีอย่างน้อย1ดาวนะถ้ายศต่ำกว่านั้นถือว่าไม่มีสิทธิ์ค้นนะครับ ในทางกลับกันนะครับการค้นรถคือการค้นบุคคล ค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นแต่ต้องค้นโดยมีเหตุต้องสงสัยที่สำคัญตำรวจต้อง ค้นเองนะครับมอบหมายให้อาสาค้นไม่ได้แต่ที่ผ่านมานะครับตำรวจชอบอ้างว่าคนไม่พอแล้วให้อาสาค้นแบบนี้ผิดนะครับ การตั้งด่านก็เหมือนกันนะครับต้องมีร้อยตรีอยู่ด้วยนะครับกำหนดระยะเวลาด่านเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเจ้าหน้าที่จุดตรวจต้องได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชา ต้องมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นหัวหน้าควบคุมชุดนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องแต่งกายในเครื่องแบบเท่านั้นนะครับ จุดตรวจต้องมีแผงกั้นที่มีเครื่องหมายจราจรหยุดตรวจหากกลางคืนต้องมีแสงสว่างส่องสว่างมองเห็นไม่น้อยกว่า150 เมตร เจ้าหน้าที่จุดตรวจต้องมีป้ายแสดงยศชื่อนามสกุลและตำแหน่งของหัวหน้าตำรวจประจำจุดตรวจ มีแผ่นป้ายแสดงข้อความไว้อย่างชัดเจน เพื่อป้องกันด่านตรวจเถื่อนนะครับ ไม่งั้น เป็นด่านเถื่อนทั้งหมดนะครับ ต่อไปประชาชนสามารถถ่ายคลิปตำรวจได้อย่างสบายใจแล้วนะครับไม่ต้องกลัวถ้าโดนข่มขู่แจ้งความกลับได้เลยคุกคามข่มขู่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ถ้าโดนยึดโทรศัพท์ก็ไปแจ้งความลักทรัพย์ได้นะครับ หรือถ้าเขาบังคับให้ลบอันนี้เขาละเมิดสิทธิเรานะถ้าใช้กำลังแย่งทำร้ายร่างกายหรือปาโทรศัพท์ เราทิ้งก็แจ้งทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์ ฝากถึงคุณตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะถ้าคุณปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณไม่ต้องกลัวประชาชนครับไม่ต้องกลัวกล้องไม่มีอะไรทำคุณได้ถ้าคุณทำถูกต้อง แล้วขอร้องพี่ๆตำรวจอย่าลืมว่าคุณเป็นข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ไม่ใช่เป็นเจ้านายประชาชนเพราะฉะนั้นช่วยปฏิบัติหน้าที่หรือพูดจากับประชาชนด้วยความสุภาพด้วยครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ตำรวจทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเหนื่อย ประชาชนเราเห็นใจครับ รักตำรวจทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ